ธุดงค์เดือดตอนที่สิบเอ็ด นมัสการพระคุณเจ้า ชายนิรนามกล่าวด้วยเสียงกระซิบ ในขณะที่ในมือนั้นถือปืนจ่อบริเวณด้านหลังของพระอาจารย์ในระยะเผาขน นี่มันอะไรกันนี่โยม พระอาจารย์ค่อยๆหันกลับมาโดยปราศจากความกลัวใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่รู้สึกแปลกใจว่าเหตุใดชายผู้นี้จึงจ่อปืนมาที่ท่าน ปัง อย่างไม่ทันระวังตัว เสียงกัมปนาทก็ลั่นดังเปรี้ยง ประกายไฟแลบออกจากปากกระบอกปืนในมือของชายนิรนาม ไปยังซอกหินที่พระสิงห์และพระกระทิงนอนคว่ำหน้าอยู่ อยู่เฉยๆนะ ถ้ายังไม่อยากตาย ชายนิรนามกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นปกติ เมื่อเห็นพระสองพี่น้องนั่นขยับตัวทำท่าจะลุกขึ้น นี่โยม โยมเป็นอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น จึงจำพวกเราไม่ได้ พระอาจารย์รู้สึกได้ถึงแววตาของชายนิรนาม ซึ่งเปลี่ยนไปเป็นคนละคนกับคนที่ท่านช่วยชีวิตไว้ ผมมาเฝ้ารอท่านอยู่หลายวัน จนโดนไอ้สองตัวนั่นยิงร่วงไปด้านล่าง แล้ว แล้วชายนิรนามเริ่มรู้สึกสับสนกับเหตุการณ์ครั้งสุดท้ายที่เขาจำได้ แต่แล้วเขาก็กล่าวต่อไปไม่ถูกว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับเขา เฝ้าอาตมาอย่างนั้นเหรอ คำตอบของชายนิรนามยิ่งสร้างความแปลกใจให้พระอาจารย์ไปอย่างมาก อยู่เฉยๆนะท่าน อย่าคิดหนี ผมไม่อยากฆ่าพระ ชายนิรนามกล่าวเบาๆ แล้วเดินเลี่ยงไปยังซอกหินที่พระสิงห์และพระกระทิง ซึ่งยังนอนคว่ำหน้าอยู่เช่นเดิม โดยไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว ลุกขึ้นไปนั่งรวมอยู่กับพระอาจารย์นั่น ชายผู้นั้นออกคำสั่งพร้อมกับก้มลงหยิบกระเป๋าเป้ของตน และหยิบตลับกรอบรูปซึ่งหล่นอยู่ที่พื้น เดินคุมตัวพระสองพี่น้องให้ไปนั่งรวมอยู่กับพระอาจารย์ เพื่อง่ายต่อการควบคุม นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมงงไปหมดแล้ว พระอาจารย์เอ่ยถามเมื่อพระสองพี่น้อง ถูกคุมตัวให้มานั่งรวมอยู่กับท่าน มันเป็นตำรวจหลวงพี่ พระสิงห์บอกความจริงไปตามที่ตนได้เห็นรูปของชาย ผู้นั้นซึ่งแต่งเครื่องแบบเต็มยศ ฮะ เป็นตำรวจอย่างนั้นเหรอ พระอาจารย์ถึงกับร้องเสียงสูง เมื่อรู้ว่าชายที่ท่านได้ช่วยชีวิตไว้นั้นเป็นตำรวจ ก็ใช่นะสิ ไอ้กระทิงมันเสือกรับงาน ไม่ดูตาม้าตาเรือ พระสิงห์โพล่งออกมาตามนิสัยคนปากเปราะ หุบปากนะ ไอ้สิงห์ พระกระทิงกล่าวพร้อมกับใช้เข่ากระทุ้งเข้าที่สีข้างของน้องชายปากเปราะของเขา นี่หมายความว่า พระอาจารย์จ้องหน้าพระสองพี่น้องนั่นเขม็ง ถูกต้อง ไอ้สองตัวเนี่ยมันปลอมเป็นพระธุดงค์รับงานมาเก็บผม ชายนิรนามได้ยินทั้งสามคนคุยกัน จึงบอกความจริงให้พระอาจารย์ได้รับรู้ จริงหรือท่าน พระอาจารย์จ้องหน้าพระสิงห์กับพระกระทิงสลับกันไปมา จริงครับหลวงพี่ ไอ้กระทิงนี่เป็นคนยิงไอ้หมอนี่ร่วงผาน้ำตกไปเมื่อหลายวันก่อน พระสิงห์กล่าวยอมรับเมื่อความจริงถูกเปิดเผย กูบอกให้หุบปากไอ้สิงห์ พระกระทิงเตะผลักไปที่พระสิงห์ทั้งๆที่ยังนั่งอยู่ ท่านรู้จักหลวงตาคงไหม ชายนิรนามล้วงบุหรี่ที่อยู่ในถุงพลาสติกกันน้ำ ซึ่งอยู่ภายในกระเป๋าเป้ของตนขึ้นมาสูบ ในขณะที่ยิงคำถามไปที่พระอาจารย์ นี่โยมรู้จักหลวงตาคงด้วยเหรอ จากคำถามของชายผู้นั้นยิ่งสร้างความประหลาดใจให้กับพระอาจารย์มากยิ่งขึ้น หลวงตาคงเลี้ยงแล้วส่งเสียให้ผมเรียน ชายนิรนามอัดบุหรี่ลึกพ่นควันเป็นสายยาวก่อนที่จะตอบสิ่งที่พระอาจารย์ถาม หลวงตาคงเป็นอาจารย์ของอาตมา พระอาจารย์กล่าวทั้งๆที่ยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ถูก เมื่อหลายเดือนก่อนผมแวะไปเยี่ยมเยียนท่าน หลวงตาบอกว่าท่านออกเดินธุดงค์มาเส้นทางนี้ซึ่งมีทางออกไปหมู่บ้านข้างหน้าได้อย่างเดียวเท่านั้น คือต้องข้ามผาน้ำตกนี้ ผมจึงมาดักรอท่านอยู่หลายวันก่อนที่จะโดนไอ้สองตัวนี่ยิง ชายผู้นั้นบอกจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตนมาดักรอพระอาจารย์ เอาละเอาละเข้าเรื่องเสียที โยมมารออาตมาทำไม พระอาจารย์ถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นปกติ แต่ทว่าภายในใจนั้นเต็มไปด้วยคำถามร้อยแปด ท่านก่อคดีอะไรไว้ เมื่อเกือบยี่สิบปีก่อน ชายผู้นั้นจ้องเข้าไปในดวงตาของพระอาจารย์ ซึ่งดูสงบนิ่งเป็นปกติ ไม่มีอาการพิรุธใดๆปรากฏอยู่ในแววตาคู่นั้นแม้แต่น้อย แม้เมื่ออดีตอาตมาอาจจะเดินทางผิด แต่ก็ไม่เคยก่อคดีอะไรไว้ จะมีก็แต่ พระอาจารย์มองหน้าชายนิรนามผู้นั้นอย่างเปิดเผยในขณะที่กล่าว จะมีแต่อะไรเหรอ ชายผู้นั้นอัดบุหรี่ที่เหลืออยู่เพียงก้นกลองจนแก้มตอบ แล้วดีดก้นบุหรี่กระเด็นไปที่พื้น อืมไม่มี ไม่มีอะไร พระอาจารย์นั่งนิ่ง คิดถึงเรื่องราวในอดีตแล้วกล่าวปฏิเสธ เพราะท่านไม่คิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกัน ท่านรู้จักคนในรูปนี้ไหม ชายผู้นั้นส่งตลับรูปให้พระอาจารย์ดู พระอาจารย์รับกรอบรูปซึ่งทำเป็นตลับประกบกันไว้มีสายยาวไว้สำหรับคล้องคอ แล้วกดปุ่มเล็กๆด้านบน เพ่งมองรูปทั้งสองใบที่อยู่ในตลับนั้นอย่างใคร่ครวญ นี่รูปโยม พระอาจารย์หันไปมองหน้าชายผู้นั้นเพื่อเปรียบเทียบกับรูปในมือและเปรยขึ้นเบาๆนี่รูป หรือว่าโยมคือ พระอาจารย์เพ่งมองรูปอีกใบหนึ่งซึ่งอยู่คู่กันคนละฝั่ง บุคคลในภาพทั้งสองนั้นมีใบหน้าที่ละม้ายคล้ายคลึงกัน ทั้งคู่แต่งชุดข้าราชการตำรวจเต็มยศ ผมร้อยตำรวจเอกภูผานาราสิงห์ ลูกชายคนเดียวของสารวัตรทนงนาราสิงห์ที่ถูกท่านยิงตายเมื่อเกือบยี่สิบปีก่อน ผู้หมวดภูผากัดฟันพูด ดวงตาจ้องเขม็งไปยังพระอาจารย์ผู้ยังคงอยู่ในอาการสงบ จ้องตอบดวงตาของชายนิรนาม ซึ่งบัดนี้ทุกคนได้รู้ความจริงว่าเขาคือร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาราวกับเรื่องราวในนิยายฉะนั้น เอ๊ะไม่นะโยม อาตมาไม่ได้ยิงดาบทนง พระอาจารย์กล่าวปฏิเสธ ผมมีหมายจับนะท่าน ผู้ที่มีคดีเช่นท่านบวชได้ด้วยเหรอ หมวดภูผาหยิบบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบอีกตัวหนึ่ง ขอผมตัวหนึ่งดิผู้กอง พระสิงห์กล่าวขอบุหรี่เอาดื้อๆเพราะทั้งสองคนสูบแต่ยาเส้นมาหลายวัน ผู้หมวดจึงโยนไปให้ทั้งซองพร้อมกับไฟแช็ก อาตมาไม่รู้ว่าโยมไปรู้อะไรมา แต่อาตมาน่ะไม่ได้ยิงดาบทนงอย่างแน่นอน พระอาจารย์พ่นควันบุหรี่ที่พระสิงห์จุดส่งให้ ก่อนที่จะเล่าเรื่องราวความเป็นมาเมื่อเกือบยี่สิบปีก่อนให้ผู้หมวดภูผาฟัง ราวยี่สิบปีก่อน ดาบทนงแฝงตัวเข้ามาสืบเรื่องยาเสพติดในกลุ่มของพวกเรา ขณะนั้นอาตมาเป็นมือขวาของเล่ายี่พ่อค้ายารายใหญ่ทางเหนือ หรือจับตาดูไอ้หมอนี่ไว้ให้ลีนะ อย่าไว้ใจมัน เล่ายี่ใช้คนให้มาตามวิสุทธ์เด็กหนุ่มซึ่งมีผลงานจนเป็นที่พอใจของเล่ายี่ ถึงกับเลื่อนขั้นให้เขาขึ้นมาเป็นมือขวาแทนอาซงซึ่งอายุมากขึ้นทุกวัน ดาบทนงทำตัวกลมกลืนเข้ากันได้ดีกับลูกน้องเล่ายี่ จนเล่ายี่ตายใจหมดความเคลือบแคลงสงสัยในตัวของดาบทนง วิสุทธ์ หรือกับอาทนงเตรียมตัวให้ดีนะมีงานใหญ่รออยู่ข้างหน้า เล่ายี่ เรียกวิสุทธ์ให้เข้ามาบอกงานสำคัญ เอาทนงไปด้วยเหรอ วิสุทธ์อึ้งไปครู่หนึ่งเมื่อรู้ว่าเล่ายี่จะเอาดาบทนงไปทำงานใหญ่คราวนี้ด้วย ว่าชอบฝีมือมันวะ ยิงปืนแม่นชิบเป๋ง แล้วก็ใจถึงไม่กลัวใครว่าชอบ เล่ายี่ดูจะชื่นชมดาบทนงเป็นพิเศษ เพราะว่าดาบทนงพิสูจน์ได้เห็นในหลายๆงานที่เล่ายี่ใช้ให้ไปทำ โดยเฉพาะฝีมือยิงปืนของเขา ทำเอาเล่ายี่ถึงกับอึ้งในความแม่นเลยทีเดียว เออแต่เฮีย วิสุทธ์นั้นมีความรู้สึกลึกๆถึงความไม่ไว้ใจในดาบทนงแต่ก็บอกไม่ถูกว่าทำไมตนถึงได้มีความรู้สึกเช่นนั้น ไม่มีหลักฐานอะไรนอกจากความรู้สึกของตนล้วนๆว่ารู้ว่าลือยังไม่ไว้ใจอาทนง เล่ายี่มองว่าวิสุทธ์นั้นอิจฉาทนงที่มีฝีมือในการยิงปืนดีกว่าตน จึงทำให้วิสุทธ์ระแวงว่าดาบทนงจะขึ้นมาเป็นมือขวาแทนตน ถ้าเฮียมั่นใจก็ตามนั้นครับ วิสุทธ์กล่าวอย่างขัดไม่ได้ พระอาจารย์หยุดไปครู่ใหญ่มองหน้าผู้หมวดภูผา ซึ่งตั้งใจฟังเรื่องราวของสารวัตรธนง ซึ่งขณะนั้นมียศเป็นนายดาบผู้ที่เป็นบิดาของตนด้วยใจที่เต้นระทึก พระอาจารย์เหม่อมองลงไปยังสายน้ำตกซึ่งกระโจนตัวจากภูผาสูงอย่างบ้าคลั่ง ด้วยแววตาที่มีแต่ความว่างเปล่า ก่อนที่จะกล่าวต่อไป แล้ววันที่อาตมาระแวงในตัวของดาบทนงก็มาถึง ก่อนที่พระอาจารย์จะเล่าเรื่องราวเมื่อเกือบยี่สิบปีก่อน ระหว่างตัวท่านเองกับดาบทนง ซึ่งเป็นบิดาของชายนิรนามที่ท่านเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่า เขาคือร้อยตำรวจเอกภูผานาราสิงห์ บุตรชายของดาบทนงนั่นเอง พระอาจารย์มองผ่านเข้าไปในดวงตาของผู้หมวดภูผาซึ่งเต็มไปด้วยความเย็นชาผิดกับดวงตาที่ดูว่างเปล่าของชายนิรนามที่ท่านได้ช่วยชีวิตเอาไว้เป็นคนละคน พระอาจารย์เบือนหน้าจากการจ้องมองของหมวดภูผา และเมื่อมองไปยังละอองน้ำตกที่ฟุ้งขึ้นราวกับละอองหมอกเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมานานแสนนานนั้น โยมรู้จักผู้กองรุดไหม ก่อนที่ท่านจะเล่าเรื่องราวต่อไป ท่านหันไปถามหมวดภูผาถึงบุคคลผู้ซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงต่อเหตุการณ์ในครั้งนั้น รู้จักผู้การุตคือคู่หูกับพ่อผม หมวดภูผายักไหล่พร้อมตอบคำถามผู้การเหรอ พระอาจารย์ถามด้วยความสงสัย ตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณน่ะ หมวดภูผาไขข้อสงสัย เอออาตมาเข้าใจแล้ว พระอาจารย์พยักหน้าช้าๆ เข้าใจอะไร หมวดภูผาก็หมวดคิ้วถามอย่างฉุนๆเข้าใจว่าเหตุใดโยมถึงได้บากบั่นมาดักรออาตมาถึงในป่าลึกแห่งนี้ พระอาจารย์พอจะปฏิปต่อเรื่องราวได้คร่าวๆว่า ทำไมชายผู้นี้ถึงมาตามจับท่าน หมายความว่ายังไง หมวดภูผารู้สึกหงุดหงิดต่อลักษณะการยิ้มมุมปากของพระอาจารย์ไปอย่างมาก เอาละ อาตมาจะเล่าเหตุการณ์เมื่อคราวนั้นให้ฟัง พระอาจารย์มองผ่านเข้าไปในแววตาของหมวดภูผาอีกครั้ง ก่อนที่จะค่อยๆลำดับเหตุการณ์ซึ่งผ่านมาเกือบยี่สิบปีก่อนณบ้านพักตากอากาศ ในบริเวณสามเหลี่ยมทองคำ อาตมาดาบทนงและนายใหญ่เล่ายี่ ได้พบกับนักธุรกิจหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่ง พร้อมลูกน้องของเขาราวห้าหกคน ซึ่งทุกคนมีอาวุธครบมือ ฮัลโหลเล่ายี่ ชายชาวต่างชาติผู้นั้นปราดเข้ามาจับมือทักทายกับเล่ายี่อย่างสนิทสนม เมื่อรถของเล่ายี่จอดสนิทอยู่ที่เชิงบันไดบ้านพัก ฮัลโหลเดวิด เล่ายี่ทักทายเป็นภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงของตน มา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 เล่ายี่เข้ามาข้างในก่อน เดวิดโอบไหล่เล่ายี่พาเข้าไปในห้องรับแขกด้านใน หรือสองคนรออยู่ข้างนอกนะ เล่ายี่หันมาสั่งวิสุทธ์ซึ่งเป็นมือขวาของเขา และดาบธนงซึ่งอาจถือว่าเป็นมือซ้ายไกลๆ ในขณะนี้ก็ว่าได้ ไม่เป็นไรเล่ายี่เราคนกันเองทั้งนั้น เดวิดโบกมือให้วิสุทธ์และดาบธนงเข้าไปข้างในห้อง โดยแสดงสปิริตด้วยการสั่งให้ลูกน้องของตนรออยู่ด้านนอก คราวนี้ล็อตใหญ่นะเดวิด ยูต้องระวังให้มาก เล่ายี่กล่าวขึ้นถึงการส่งมอบเฮโรอีนล็อตใหญ่ซึ่งจะต้องผ่านเข้ามาตามตะเข็บชายแดนของไทย ไม่มีปัญหา ไอเคลียร์เส้นทางไว้ตลอดแนว เดวิดกล่าวโดยหยิบเงินปึกใหญ่ขึ้นมาโชว์เป็นสัญลักษณ์ว่าซื้อเส้นทางไว้หมดแล้ว โอเคถ้างั้นก็นัดไปเวลาได้เลย เล่ายี่กล่าวด้วยในตาเป็นประกายเมื่อคิดถึงจำนวนเงินมหาศาลที่จะได้รับ เหมือนเดิมมัดจำครึ่งหนึ่ง เดวิดเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางสีดำสองใบมาวางบนโต๊ะไม้ตัวใหญ่ที่ใช้เจรจา พร้อมกับเปิดซิปให้ดูเงินภายในกระเป๋าทั้งสองใบ วิสุทธ์ เล่ายี่เรียกมือขวาของเขาให้ทำการนับเงิน ดาบธนงซึ่งมองเห็นเงินจำนวนมหาศาลที่วิสุทธ์กำลังทำการนับอยู่ด้วยใจที่เต้นแรงผิดปกติเพราะว่าเขาไม่เคยเห็นเงินสดๆจำนวนมากขนาดนี้มาก่อน ห้าสิบล้านบาทครับนาย วิสุทธ์ขานจำนวนเงินที่ตนนับแก่เล่ายี่เมื่อนับเสร็จแล้ว ห้าสิบล้าน ดาบธนงเผลอตัวอุทานออกมาเบาๆ ทุกอย่างเรียบร้อย เล่ายี่กดวิทยุไปยังลูกน้องคนสนิทผู้รอคำสั่งในการลำเลียงเฮโรอีนล็อตใหญ่ออกจากฐานกลางป่าทันที เมื่อการเจรจาธุรกิจเป็นไปด้วยความราบรื่น เล่ายี่กับเดวิด ลุกขึ้นเดินไปจับมือกันอีกครั้ง เมื่อดีลธุรกิจครั้งนี้ผ่านไปด้วยดี จากนั้นเล่ายี่จึงกล่าวคำอำลาเดวิด ซึ่งเดินทางมาส่งเล่ายี่ถึงรถ ทั้งสองคนสวมกอดกันอีกครั้งก่อนที่เราทั้งสามคนจะขึ้นรถขับออกมา อาธนง หรือไปขับรถแทนอาวิสุทธ์ เล่ายี่บอกให้จอดรถ เมื่อเราขับรถออกมาพ้นบริเวณบ้านพักตากอากาศ โดยเปลี่ยนให้ดาบธนงเป็นคนขับ ทำไมให้มันขับละนาย วิสุทธ์กระซิบถามเล่ายี่ ให้มันขับดีกว่านะ อ้วชักจะไม่ค่อยไว้ใจมัน เล่ายี่สังเกตเห็นอาการมือสั่นน้อยๆของดาบธนง ในขณะที่เขาถือกระเป๋าเงิน จึงเปลี่ยนให้ดาบธนงไปขับรถแทนวิสุทธ์ นายคิดยังไง ถึงได้เอารถจี๊ปมาขนเงินเยอะขนาดนี้ วิสุทธ์กระซิบถามด้วยความสงสัยเพราะว่าเล่ายี่นั้น มีทั้งรถกันกระสุนทั้งเครื่องบินเล็กส่วนตัว ซึ่งน่าจะปลอดภัยกว่ารถจี๊ปคันนี้แน่นอน เราจะเปลี่ยนเส้นทาง เราจะขับเข้าไปในป่า เล่ายี่กล่าวพร้อมกับบอกเส้นทางใหม่ให้ดาบธนงเลี้ยวเข้าไปยังทางเกวียนเล็กๆบริเวณชายป่า มีอะไรหรือเปล่าครับนาย วิสุทธ์รู้สึกกังวลใจแปลกๆไม่มีอะไรว่ารู้สึกสังหรณ์ใจอะไรสักอย่างแต่ก็บอกไม่ถูก เล่ายี่กล่าวอย่างเปิดเผย เล่ายี่สั่งให้ดาบทนงลัดเลาะไปตามทางในป่าซึ่งเริ่มจะลึกเข้าไปทุกขณะ แต่ด้วยสมรรถนะของจีปทำให้เส้นทางดังกล่าวไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางแต่อย่างใด แม้จะกระเด้งกระดอนจนเกือบจะคว่ำไปหลายครั้งก็ตาม อาทนง เล่ายี่เรียกดาบทนงในขณะที่เขาขับข้ามลำธารขึ้นมา แล้วเลี้ยวเข้าสู่ทางด่านอย่างแม่นยำครับนาย ดาบทนงขารับโดยมองผ่านกระจกมองหลัง กลิก ดาบทนงใจหายว่าบเมื่อได้ยินเสียงง้างนกปืน เขาจึงเบนสายตามายังวิสุทธ์ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังของเขา มึงรู้ได้ไงวะ ว่าต้องมาเส้นทางนี้ วิสุทธ์จ่อปืนมายังด้านหลังของดาบทนงพร้อมคำถามไม่รู้ ฉันก็ขับมาตามทางนั่นแหละ ดาบทนงใจหายอีกครั้งเมื่อเขาเผลอขับมาตามเส้นทางที่เขาสำรวจไว้เป็นอย่างดี ไม่มีใครรู้เส้นทางนี้นอกจากนายกูและเฮียซง วิสุทธ์สั่งให้ดาบทนงจอดรถทันที ก็ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีเส้นทางอื่นเลยนี่ ดาบทนงพยายามระงับเสียงไม่ให้สั่น เมื่อวิสุทธ์และเล่ายี่จับพิรุธได้ ทางข้างหน้าก็มีแต่มึงกลับข้ามลำห้วยนี้มา วิสุทธ์ยังคงจี้ปากกระบอกปืนบริเวณท้ายทอยของเขา ยกมือขึ้น ค่อยๆลงจากรถ อย่าตุกติกนะมึง วิสุทธ์พูดรอดลายฟันอย่างเอาจริง ซึ่งดาบทนงจำเป็นต้องทำตามคำสั่งนั้น ทันใดนั้นเองดาบทนงก็ก้มตัวลงพร้อมกับเหยียบคันเร่ง ทำให้รถพุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วแต่ทว่าปัง วิถีกระสุนวิ่งผ่านหน้าของวิสุทธ์ไปอย่างเฉียดฉิว ตรงเข้าขมับของเล่ายี่อย่างพอดิบพอดี เล่ายี่ฟุบลงทันที เลือดทะลักออกมาแดงฉานนาย วิสุทธ์ร้องเรียกเล่ายี่ได้คำเดียวเท่านั้น ก็ต้องกระโจนพรวดลงจากรถ เมื่อกระสุนปริศนาอีกลูกหนึ่งดิ่งตรงมาที่เขา อยู่เฉยๆ แกถูกจับแล้ว ดาบทนงอ้อมไปด้านหลังวิสุทธ์ซึ่งนอนหมอบอยู่ที่พื้น แกเป็นตำรวจเหรอ วิสุทธ์เข้าใจสถานการณ์ได้ในทันที โดยที่ไม่จำเป็นต้องอธิบายขยายความอะไรมากมายนัก วีดวิว ดาบทนงป่าปากเป็นสัญญาณเรียกคู่หูของเขาซึ่งดักซุ่มอยู่ก่อนแล้วให้เข้าพื้นที่ตามที่ได้นัดแนะกันไว้ ทันทีที่สิ้นสัญญาณเป่าปากของดาบทนง เสียงรองเท้าคอมแบทกระทบกับก้อนกรวดบริเวณลำห้วยก็ดังแซกแซกแซกใกล้เข้ามา แกโอเคไหม ชายหนุ่มรูปร่างสูงโปร่งเดินคาบบุหรี่เข้ามาพร้อมปืนในมือ โอเคคนอื่นล่ะ ดาบธนงกล่าวตอบผู้กองรุดคู่หูของเขา พร้อมกับถามถึงทีมงาน ฉันมาคนเดียว ผู้กองรุดกล่าวขึมๆฮะ อะไรนะ ดาบธนงรู้สึกแปลกใจ เมื่อรู้ว่าคู่หูของเขามาคนเดียว ฉันกลัวว่าเกลือจะเป็นหนอน ไว้ใจใครไม่ได้ ผู้กองรุดตอบด้วยน้ำเสียงเรียบๆ แกจะบ้าหรือไงวะไอ้ผู้กอง ดาบธนงกล่าวกับเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนพลตำรวจแต่ทว่าเพื่อนของเขานั้นก้าวหน้าในหน้าที่กว่าเขามาก งานใหญ่ขนาดนี้ บอกตรงๆฉันไม่ไว้ใจใคร ผู้กองกล่าวถึงเหตุผลที่เขาบ้าดีเดือดบุกป่าเข้ามาคนเดียว นั่นแกจะทำอะไรนะ่ะ ดาบธนงถามเมื่อเห็นผู้กองรุดดึงปืนสั้นออกมาจากซองปืน แล้วเดินดิ่งไปที่วิสุทธ์ปัง ผู้กองไม่ตอบคำถามแต่กลับเหนี่ยวไกใส่วิสุทธ์ซึ่งยังนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น แต่ทว่าดาบธนงปัดปืนไว้ได้ทัน กระสุนจึงเฉียดหัววิสุทธ์ไปอย่างเฉียดฉิวแกทำบ้าเลยวะไอ้รุด ดาบธนงไม่เข้าใจในพฤติกรรมของคู่หูของเขา ห้าสิบล้านเชียวนะธนง ผู้กองกล่าวด้วยน้ำเสียงที่แปลกไป นี่แกคิดอะไรอยู่วะเนี่ย ดาบธนงพอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคู่หูของเขาถึงได้มาคนเดียว นี่ไม่ใช่เงินล่อซื้อไม่มีหลักฐานไม่มีใครรู้เห็น ถ้าแกเก็บไอ้นี่ซะ ผู้กองเอาปากกระบอกปืนจ่อไปที่วิสุทธ์อีกครั้งอย่าบ้านะไอ้รุด ดาบธนงปัดปืนในมือของผู้กองออกไปอีกครั้ง อย่างโง่ไปหน่อยเลยธนง ผู้กองรุดกล่าวในขณะที่ดาบธนงดึงคอเสื้อวิสุทธ์ให้ลุกขึ้นจากการนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้น ทำการปลดอาวุธในตัวของวิสุทธ์ออกจนหมด ฉันรู้ว่าแกคิดอะไรแต่ฉันไม่ ดาบธนงยืนยันที่จะจับกุมวิสุทธ์พร้อมกับเงินของกลางไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แกคิดว่าเงินพวกนี้จะไปอยู่ที่ไหน ผู้กองรุดพยายามโน้มน้าวดาบธนงเพราะว่าเขาไม่อยากจะทำในสิ่งที่เขาคิดไว้เข้าหลวง ตกเป็นของแผ่นดิน ดาบธนงตอบไปตามที่คิด <laughs> ไอ้ธนง ผู้กองรุดหัวเราะลั่น พร้อมกับตบไหล่เพื่อนคู่หูของเขาอย่างแรง แกขำอะไรวะ ดาบธนงปัดมือผู้กองออกอย่างฉุนๆมึงไม่รู้หรือว่าแกล้งไม่รู้ว่าไอ้ธนง ผู้กองกล่าวปนหัวเราะในความโลกสวยของดาบธนง เอาละไอ้ผู้กอง แกอย่าพยายามเลยแกก็รู้นิสัยฉันดี ดาบธนงยืนยันเสียงแข็งที่จะปฏิบัติตามหน้าที่ของตนด้วยความซื่อสัตย์ แม่แกนี่มันสุดยอดจริงๆ ฉันเลยยอมในความซื่อสัตย์ของแก ฉันลองใจแกดูนะ ผู้กองตบไหล่ดาบธนงอีกครั้งแล้วเดินไปที่รถเปิดกระเป๋าเป้ที่บรรจุเงินไว้ใบละยี่สิบห้าล้าน ด้วยมือที่สั่นน้อยๆเมื่อเห็นแบงค์เป็นปึกๆวางเรียงรายกันอยู่เป็นตั้ง แกระวังตัวให้ดีธนง วิสุทธิ์กระซิบบอกเมื่อดาบธนงนำกุญแจมือที่ผู้กองส่งให้สับเข้าไปที่ข้อมือข้างหนึ่งของวิสุทธิ์หมายความว่าอย่างไง ดาบธนงถามกลับ เพื่อนแกเนี่ยคิดไม่ซื่อ วิสุทธิ์ซึ่งได้ยินบทสนทนาของทั้งสองคนก็รู้ได้ทันทีว่า ผู้กองรุดคิดจะทำอะไร หุบปากนะ ดาบธนงไม่สนใจต่อคำพูดของวิสุทธิ์เขาดึงมืออีกข้างหนึ่งของวิสุทธิ์มาไพล่หลังไว้ มีสไนเปอร์อยู่ฝั่งตรงข้าม วิสุทธิ์กระซิบบอกอีก ฉันบอกให้หุบปาก ดาบธนงกระชากแขนวิสุทธิ์โดยแรง แต่ทว่าพริบตาเดียวเท่านั้น ปืนในมือของดาบธนงก็มาอยู่ในมือของวิสุทธิ์อย่างรวดเร็ว เพราะว่าเขามัวแต่จะใส่กุญแจมือวิสุทธิ์จึงขาดความระมัดระวัง แกเสร็จฉันแน่ไอ้ธนง วิสุทธิ์กระซิบรอดไรฟันอย่างผู้มีชัย แกคิดว่าแกจะรอดไปได้อย่างนั้นเหรอวิสุทธิ์ ดาบธนงเจ็บใจตัวเองที่ประมาทเลินเล่อปล่อยให้ผู้ต้องหาแย่งปืนไปได้ เฮ้ยมึงอยากตายเหรอ ผู้กองรุดเล็งปืนมาที่วิสุทธิ์วางปืนซะผู้กอง มันไม่คุ้มกันหรอกคิดดีๆนะ วิสุทธิ์กล่าวในขณะที่ดึงดาบธนงมาหลบที่โคนไม้ใหญ่ ผมจะนับถึงสาม ผู้กอง ดูซิว่าผู้กองจะรักเพื่อนหรือรักเงิน วิสุทธิ์กล่าวอย่างรู้ทัน แกอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากไปกว่านี้เลยนะ ผู้กองรุดตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากเสียแล้ว เรามาดีลกันดีกว่าผู้กอง วิสุทธิ์เองก็ใช่ว่าจะได้เปรียบอะไรมากมายนัก หากผู้กองรักเงินมากกว่ารักเพื่อน ยังไง ผู้กองเอาเงินไปและปล่อยผมไป วิสุทธิ์ยื่นข้อเสนอ อย่าไปฟังมันรุด ดาบธนงกล่าวเตือนสติคู่หูของเขา เมื่อได้ยินข้อเสนอของวิสุทธิ์หรือแกมีวิธีที่ดีกว่านี้ ผู้กองถามกลับ วินวินนะผู้กองผมรอดเพื่อนผู้กองรอด ส่วนผู้กองได้เงิน วิสุทธิ์โน้มน้าวผู้กองรุดโดยใช้เงินเป็นตัวล่อเพื่อเอาตัวรอดต่อไป ฉันจะเชื่อใจกันได้อย่างไร ผู้กองรุดกล่าว วัดดวงเอาผู้กองไม่มีทางเลือกอื่น วิสุทธิ์กล่าวอย่างนักเลงตกลง ผู้กองรุดกล่าวเพียงสั้นๆผู้กองเอากระเป๋าเงินไปได้เลยส่วนผมกับดาบธนงจะไปกับจี๊ปคันนี้ วิสุทธิ์เสนอข้อแลกเปลี่ยนโอเค ผู้กองยอมรับข้อเสนอของวิสุทธิ์แต่โดยดีเพราะไม่มีทางเลือกอื่น ผมจะนับถึงสามนะ วางปืนลงแล้วเตะมาทางนี้ วิสุทธิ์กล่าวโอเคผู้กองตอบตกลง หนึ่ง สอง วิสุทธิ์เริ่มนับในขณะที่ผู้กองก็ชูมืออีกข้างเป็นสัญญาณนิ้วตามการนับของวิสุทธิ์สามปัง เสียงปืนปริศนาใครเป็นฝ่ายถูกยิง ติดตามได้ ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ